สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณ จุดด้านหน้าทางเข้าของสวนสาธารณะนะฮะตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นสวนสาธารณะเดียนฮงนะฮะเนี่ยครับก็ชื่อตามภาษา Vietnam เนี่ยอ่านว่าคงเวียนเดียนฮงนะฮะก็เป็นสวนสาธารณะที่ตั้งอยู่ในเมือง Pleiku ในจังหวัดซาลายของประเทศ Vietnam นะฮะจังหวัดซาลายนี่ก็ตั้งอยู่ทางตอนกลางแล้วก็ค่อนมาทางตอนใต้ของประเทศ Vietnam นะครับตอนนี้นี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 17:46 น.นะเนี่ยสังเกตแล้วว่าจะมีผู้คนชาว Vietnam นะฮะมาถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็จุดตรงนี้นี่ก็ จะเป็นร้านขายพวก ของเล่นนะฮะเนี่ยมีของเล่นแล้วก็มี เป็นจุดจำหน่ายไอศครีมนะครับแต่ตอนนี้อากาศที่ Pleiku นี่ค่อนข้างจะเย็นนะฮะก็อาจจะไม่ได้มีผู้คนมาซื้อไอศครีมทานกันมากเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่จุดทางเข้านะครับ แล้วก็บริเวณนี้นี่ก็จะมีพวกร้านกาแฟนะครับตั้งอยู่เรียงรายอยู่บริเวณจุดตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ นะครับก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในสวนสาธารณะเดียนฮงที่เมือง Pleiku พร้อมกันครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมก็มาอยู่บริเวณพื้นที่ด้านภายในของสวนสาธารณะเดียนฮงนะฮะตรงนี้นี่ก็จะเป็นพื้นที่จุดจอดรถนะฮะจุดจอดรถด้านในแล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นจุดจอดมอเตอร์ไซค์นะครับสถานที่แห่งนี้นี่ก็เข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ก็อาจจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมนะฮะสำหรับการจอดรถนะฮะที่ Vietnam นี่ก็เป็นปกตินะครับถ้าจอดพวก รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะฮะตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดทางเดินเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในนะครับตรงด้านนี้นี่ก็จะมีพวกบรรดาต้นสนนะฮะตั้งอยู่เรียงรายเลยทีเดียวนะฮะ ก็สามารถเดินชมบรรยากาศกันได้แบบเพลินๆนะฮะก็ถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมเลยทีเดียวครับสำหรับที่เมือง Pleiku นะฮะก็สำหรับจังหวัดซาลายในคนไทยนี่เราอาจจะเรียกว่าจังหวัดยาลายนะฮะจากการที่เคยได้ยินชื่อของสโมสรฟุตบอลนะที่ทางด้านของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเคยมาค้าแข้งนะครับก็คือสโมสรฮองอันยาลายนะฮะแต่คน Vietnam เนี่ยจะเรียก ทางด้านของจังหวัดยาลายก็คือจังหวัดซาลายครับส่วนเมือง Pleiku นี่ก็ เป็นเมืองของจังหวัดซาลายแล้วก็น่าจะเป็นเมืองหลักของที่จังหวัดซาลายนะฮะ ผมก็จะเรียกตามภาษา Vietnam นะครับก็คือจังหวัดซาลายนะฮะ นี่ครับบรรยากาศในช่วงเวลาใกล้6 โมงเย็นนะครับ จะสังเกตนะว่าจะมีผู้คนชาว Vietnam นะมาถ่ายรูปกันนะฮะเนี่ยบางคนก็สวมชุดประจำชาตินะครับ เป็นชุดอ่าวใหญ่นะฮะส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นสาวๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นทางเดิน ชมบรรยากาศบริเวณทะเลสาบได้นะครับเนี่ยทะเลสาบอยู่ ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวสำหรับ ทะเลสาบที่ สวนสาธารณะเดียนฮงนะครับ เนี่ยก็มีสาวๆมาถ่ายรูปนะฮะบางคนก็ สวมชุดประจำชาตินะครับบางคนนี่ก็สวมชุดปกติทั่วไป นะครับวิวของทะเลสาบนะครับตรงนี้นี่ก็จะมีสะพานไว้สำหรับ เดินชมวิวนะครับเนี่ยสะพานเดินข้ามนะฮะ ก็บรรยากาศตอนนี้ในช่วงเย็น
ค่ะ
อ๋อ Xin chào
Xin chào. From where you from?
Thailand.
Oh, Thailand. I love Thailand.
Can you speak Thai? No.
No, no.
อ๋อ speak English.
Speak English no. Oh, con này này. Yes.
Yes. Okay. I take a video
Yes.
in Salai.
I love Ingfa. Miss Rain Thailand.
In Ingfa.
Yes.
Miss Universe.
Ingfa Miss Grand Thailand.
Miss Grand.
Yes.
I don't know.
Oh, yeah.
<laughs> Thank you.
Yes.
กาเมิง
Cảm ơn, cảm ơn.
<laughs> ดูครับก็มีคน Vietnam มาทักทายนะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของสะพานเดินข้ามนะครับ เนี่ยก็จะมีผู้คนมากมายนะครับ ก็มีหลากหลายวัยนะตรงนี้นี่ก็น่าจะเป็นวัยแบบรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็มีพวกวัยรุ่นเยอะนะครับ เนี่ยมาถ่ายรูปบรรยากาศบริเวณบนสะพาน ข้ามทะเลสาบนะครับ สวนสาธารณะเดียนฮงนะครับก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมนะฮะแล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับ สำหรับที่ เมือง Pleiku นะครับตอนนี้นี่ก็พระอาทิตย์นี่ก็ลาลับขอบฟ้าไปแล้วนะฮะเป็นบรรยากาศช่วงก่อน6 โมงเย็นนะครับผมก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ภาพนี่ก็อาจจะมืดไปสักหน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะมืดเร็วนะครับ แล้วก็อากาศที่เมือง Pleiku นี่ค่อนข้างจะหนาวอยู่พอสมควรนะครับ ก็หลายคนนี่ก็จะสวมเสื้อแขนยาวสวมเสื้อกันหนาวนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนุ่มสาวชาว Vietnam สินเจ้า
Hello.
Hello
Hello, sir.
นะครับตรงนี้ก็จะมี สาวๆนะครับมาถ่ายรูปนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุด ถ่ายรูปเช็คอินยอดนิยมนะฮะ เนี่ยก็จะมีการปลูกต้นไม้มากมายนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยผมสังเกตว่าจะมีพวกบรรดาผู้คนชาว Vietnam เนี่ยมักจะ นิยมถ่ายรูปกับชุดประจำชาติก็คือชุดอ่าวใหญ่นะครับ ก็น่าจะเหมือนเมืองไทยของบ้านเรานะที่นิยมสวมชุดไทยนะครับในการถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นะฮะในอย่างตรงนี้นี่เขาจ้างเป็นมีทีมงานถ่ายรูปตากล้องมาเลยนะ เนี่ยสำหรับสาวสวยรายนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
Hở cái tay phải của chị ra, đúng rồi.
เนี่ยโอ้ก็โพสท่าออกแนวเป็นนางแบบเลยนะครับ บางคนนี่ก็ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปอัพลงพวก สตอรี่ของตัวเองครับพวกตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะฮะเดี๋ยวนี้นี่ก็ ถ่ายรูปอะไรก็มักจะ โชว์รูปนะครับอัพตามพวกอย่าง IG อะไรพวกนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นโซเชียลมีเดียส่วนตัว นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศของวิวทะเลสาบก็ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิวบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะครับ จริงๆเนี่ยสามารถเดินชมบรรยากาศได้รอบเลยนะฮะ แต่ผมอาจจะเน้นบรรยากาศบริเวณสะพานตรงนี้นะฮะเพราะว่าเป็นจุดที่จะมีผู้คนอยู่กันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนี่ยครับ ก็โหมีลมพัดนะครับเย็นสบายนะสำหรับตอนนี้ โอ้โหซึ่งก็ขออภัยครับเมื่อกี้นี่อาจจะมีสะดุดเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นจุดของขั้นบันไดนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ ค่อนข้างจะเงียบแล้วก็ผู้คนนี่ก็เริ่มที่จะ ทยอยออกกันแล้วนะครับ จริงๆนี่พื้นที่นี่ค่อนข้างจะ กว้างอยู่พอสมควรนะครับสามารถเดินชมบรรยากาศได้ แบบสบายๆเลย แต่คลิปนี้นี่ผมก็อาจจะถ่ายคลิปบรรยากาศ ส่วนหนึ่งนะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เนี่ยมองเห็นพวกจุดของ วิวทะเลสาบเมื่อพอใกล้6 โมงเย็นนี่ผู้คนนี่ก็เริ่มที่จะทยอยออกกันไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกระจุกอยู่บริเวณจุดของ สะพานนะครับ เนี่ยจุดตรงนี้นี่ค่อนข้างจะเงียบนะฮะ ด้านบนนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของพวก จุดนั่งพักนะครับมีต้นไม้นะครับโดยเฉพาะพวกต้นสนนี่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ จริงๆก็จะมีต้นไม้นานาพันธุ์นะครับสามารถ เดินชมได้แบบเพลินตาเลยนะครับ ก็เข้าชมฟรีนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพักผ่อนแล้วก็เป็นปอดของชาวเมือง Pleiku นะฮะ การมาเที่ยวที่ Pleiku นี่ก็ สามารถมาได้นะครับจากประเทศกัมพูชานี่ก็มาได้นะครับ เพราะว่าจะมีพื้นที่พรมแดนนี่ ติดกับทางด้านของกัมพูชานะฮะ รู้สึกว่าจะอยู่ บริเวณจังหวัดรัตนคีรีนะครับแล้วก็ข้ามมาที่ Pleiku ในจังหวัดซาลาย ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่สามารถ มาเดินพักผ่อนมาเดินชมบรรยากาศแล้วก็เดินออกกำลังกายได้ครับ เนี่ยก็ยังพอมีคนมา เดินออกกำลังกายกันนะครับ เนี่ยผู้คนก็ อาจจะมีไม่เยอะนะที่มาออกกำลังกายนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาเดินกันนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะมีการเปิดไฟแล้วนะครับ ในช่วงเวลา ใกล้6 โมงเย็น นี่ครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศบริเวณพื้นที่ด้านบนนะครับ นี่ครับพื้นที่บริเวณจุดของด้านบน เนี่ยมีจุดเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับ แล้วก็สามารถชมบรรยากาศจาก บริเวณตรงนี้ได้นะครับเป็นพวก ต้นไม้มากมายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเดินดูบรรยากาศอีกสักพักหนึ่งนะฮะ เนี่ยมองเห็นวิวทะเลสาบ ก็น่าเสียดายครับว่าผมอาจจะมาช้าสักหน่อยนะฮะ สำหรับการเดินชมบรรยากาศเนี่ย คือถ้ามาสักช่วง4 โมง 5 โมงนี่ก็ ฟ้าสดใสนะครับฟ้ายังไม่ปิดนะครับก็อาจจะ ชมบรรยากาศกันได้นานกว่านี้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นี่ก็ อาจจะชมบรรยากาศได้ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดคลิปบริเวณจุดของ วิวทะเลสาบนะครับเพราะว่าจุดขายของที่นี่เนี่ยแน่นอนครับ ก็จะเป็นจุดของวิวทะเลสาบนะครับ ที่พักของผมนี่อยู่ไม่ไกลนะครับ เดินแค่ประมาณ 2-3 นาทีนี่ก็จะถึงแล้วนะครับสำหรับการมาที่ สวนสาธารณะเดียนฮงนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาชม บรรยากาศช่วงท้ายนะครับบริเวณจุดของ วิวทะเลสาบ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปอาจจะมีทางเดินนะครับ เนี่ยสามารถเดินชมวิวบรรยากาศได้ ตรงด้านนี้นี่เหมือนจะเป็นร้านค้านะแต่ปัจจุบันนี้ก็น่าจะ ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับดูร้างเหลือเกินนะฮะ เนี่ยครับมองเห็นวิวของสะพานนี่ค่อนข้างจะ งดงามเลยทีเดียวนะฮะมองจากบรรยากาศตรงนี้ บรรยากาศในช่วงเวลาเย็นแล้วก็ น้ำนี่ก็นิ่งนะครับ บรรยากาศนี่ก็ชมกันได้แบบสบายๆก็เพลินนะครับ บางจุดนี่ก็อาจจะยังไม่ได้มีการทำความสะอาดอะไรอาจจะดูรกๆไปบ้างนะฮะ นี่ครับจุดตรงนี้ก็จะมีสะพานเดินข้ามทะเลสาบอีกเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้นี่มืดอาจจะ มองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นวิวบรรยากาศที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ ใครมาที่เมืองเปกูนี่ก็ผมก็แนะนำครับให้มาชมบรรยากาศนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาเย็นนี่ก็บรรยากาศดีครับ มีผู้คนมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็เดินชมวิวบรรยากาศของทะเลสาบนะฮะ เดินจุดของสะพานนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของสวนสาธารณะเดียนฮงนะครับซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเปกูของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ